ข่าวดีครับทุกท่าน วันนี้ครับจัดชุดเครื่องเสียงซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง Mirage Audio ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า วันนี้ครับมาจัดชุดเครื่องเสียงราคาพิเศษสุดครับ นั่นก็คือ Sub Box Mercury ครับเขาเรียกว่าเป็น Sub Box มหัศจรรย์ Mercury ดี เอส พี สิบจุดสี่ เอช ดี ครับ ตัวนี้เป็น Sub Box ขนาด สิบ นิ้วคุณภาพเสียงยอดเยี่ยม เบสแน่นลึกครับ Sub Box ตัวนี้ครับเป็นแบบ ทรี in วัน ครับ ตัวเดียวจบครบทุกอย่างครับ ตัวเขาเองเนี่ยมีกำลังขับ ห้าสิบ วัตต์คูณ สี่ ขับกลางแหลมได้ รวมถึงมีกำลังขับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ เอาไว้ขับตัว สิบ นิ้วครับ ให้เบสแน่นลึกครับ ที่สำคัญครับมาพร้อมกับ ดี เอส พี Crossover Time Alignment ในตัวครับ ปรับทุกอย่างได้ครบหมด แล้วยิ่งกว่านั้นครับ สามารถจะฟังเพลงจากบลูทูธเข้าไปที่ตัวนี้ครับ มีหน้าจอ ดี อาร์ ซี มาให้เพื่อ control ทุกอย่างเลยครับ มูลค่า sub box ตัวนี้ปกติ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทครับ ตัวเดียวจบแบบนี้นะครับ งานนี้นะครับ ทุกท่านซื้อทันที หนึ่ง แถม หนึ่ง ครับ แถมลำโพงแยกชิ้น Mercury ซี อี หนึ่งหกห้า ตัวนี้เป็นลำโพง Mercury ระดับ Hi End ครับ คุณภาพเสียงยอดเยี่ยม รายละเอียดเสียงครบถ้วนครับ ชุดนี้อีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขายครับ งานนี้ครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ครับ เพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ใครที่สนใจนะครับ สามารถพิมพ์ เอ็ม ศูนย์ สอง มาที่ด้านล่างนี้ครับ หรือเข้าไปดูที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่บูธ Mirage Audio ก็ได้นะครับ อย่าพลาดกันนะครับ ชุดนี้ครับ หนึ่ง ปีมีเพียงครั้งเดียวครับ วันนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้เท่านั้นครับทุกท่าน